กลับเข้าสู่ช่วงของ Financing นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสายกับทางด้านคุณชาญวุฒิแล้ว สวัสดีครับ คุณชาญวุฒิครับ
สวัสดีครับ
ครับจะให้คุณชาญวุฒินะครับช่วยสรุปภาพรวมนะครับในมุมมองของบลจ. MFC นะครับเกี่ยวกับทางด้านตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ แล้วก็ในประเทศนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับในส่วนของตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับ มีลักษณะของการปรับตัวที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ
ครับ
โดยกลุ่มที่ปรับตัวได้สูงค่อนข้างมากนะครับอย่างเช่นดัชนีหุ้น NASDAQ นะครับ
อืม
เป็นตัวแทนหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับผม
บวกไปถึง40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณสัก
ครับ
43% ในช่วงปี 2020 นะครับก็จะเป็นตัวที่ จุดเรียกว่าเป็นตัวที่จุดพลุแล้วก็นำอยู่ในตลาดนะครับตัวถัดมานี่ก็จะเป็น หุ้นของทางด้านจีนนะครับก็บวกไปประมาณสัก
ครับ
28.6% นะครับ
อืม
ถัดมาก็จะเป็นทองคำนะครับแล้วก็จะมาเป็นหุ้นในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกแต่จริงๆแล้วก็จะนำโดยหุ้นจีนหุ้นเกาหลีนะครับที่ปรับตัวขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับผม
แต่พอมามองกลับมาที่ทางหุ้นไทยเนี่ยก็ปีที่แล้วก็จะถือว่าปรับตัวได้
อืม
ติดลบนะครับแต่สังเกตดูว่าลักษณะของการติดลบเนี่ยจะเป็น
ครับ
ในส่วนของ หุ้นตัวใหญ่มากกว่าหุ้นตัวเล็กนะครับเพราะอย่าง
อ๋อครับผม
สังเกตจากดัชนีเซ็ต50นะครับที่ติดลบประมาณ
อืม
14.7% นะครับในขณะที่ดัชนีเซ็ตเนี่ยนะครับซึ่งจะรวมหุ้นตัวเล็กด้วยนี่จะลบเพียง
ครับ
8.3% ครับ
อืมครับผมฮะและดูแนวโน้มปี 2564 นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่สตาร์ทต้นปีมานี่ก็ออกตัวค่อนข้างที่จะแรงพอสมควร
ครับในภาพรวมของตลาดนะครับก็จะมีปัจจัยที่ค่อนข้างจะเป็นปัจจัยบวกแล้วก็มีความหวังมากขึ้นนะครับทั้งในส่วนของ
ครับ
เรื่องของวัคซีนนะครับที่เริ่มจะมีการฉีดกันในหลายๆประเทศแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
ครับผม
กว่าที่จะมี ประสบผลสำเร็จนะครับในแง่ของการทำให้เกิด herd immune system หรือว่าระบบภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยก็ยังน่าจะใช้เวลาในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ยังค่อนมีความหวังประกอบกับ
ครับ
สดๆร้อนๆนี่ก็คือการเข้ามาตำแหน่งของประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับซึ่งมีนโยบายทางด้านการต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างจะ น่าจะมีความ aggressive น้อยกว่าประธานาธิบดีคนก่อนคือประธานาธิบดีทรัมป์นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของ บรรยากาศในแง่ของการเมืองในระดับโลกเนี่ยดูดีขึ้น นะครับก็จะเป็นปัจจัยบวกอีกปัจจัยหนึ่งนะครับนอกเหนือจากว่าคาดว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจน่าจะ recover กลับมาครับ
ครับผมครับและอย่างดูตลาดหุ้นเกิดใหม่นี่ ดูเป็นอย่างไรบ้างครับเพราะว่าหลายคนตอนนี้เริ่มที่จะไปโฟกัสที่ตลาดหุ้นเกิดใหม่กันค่อนข้างมาก
ครับอย่างตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยจริงๆตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีการขยับตัวขึ้นมาพอสมควรนะครับ
ครับ
จะเห็นได้ว่าจากตัวดัชนี ของตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยบวกขึ้นมา 15.9%
ครับผม
นะครับแต่ทีนี้อยากขอเรียนชี้แจงนิดนึงนะครับว่าในส่วนของตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยประเทศในเอเชียนะครับโดยเฉพาะประเทศหลักๆในเอเชียที่พูดถึงก็คือประเทศจีนนะครับเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยสามประเทศเนี่ยครับรวมกันน้ำหนักเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณสัก 60%
โอ้ครับผม
นะครับ ก็เป็นน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับก็จะเป็นตัวที่ทำให้
ครับ
ดึงกลุ่มตลาดหุ้นเกิดใหม่ปีที่แล้วให้ perform ค่อนข้างจะดีนะครับบวกไปเกือบ
ครับ ครับผมครับ
76% ในปีนี้เนี่ยครับเรามอง ในส่วนที่เหลือของตลาดเกิดใหม่นะครับน่าจะมีการฟื้นตัวนะครับ จากสถิติที่ผ่านมาเวลาเกิด ภาวะถดถอยนะครับ recession ในรอบ
ครับผม
20 ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะครับภายในช่วงประมาณ 2 ปีแรกหลังจาก หุ้นในตลาดเกิดใหม่เนี่ยลงไปถึงจุดต่ำสุดเนี่ยมันจะมีการ rebound กลับขึ้นมาค่อนข้างจะแรงนะครับก็เลยทำให้เชื่อว่าปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ค่อนข้างดีสำหรับตลาดหุ้นเกิดใหม่ครับ
ครับผมครับมีกลยุทธ์หรือมีเทคนิคการลงทุนในตลาดเกิดใหม่อย่างไรบ้างครับเพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนที่ดีคือต้องดูอะไรเป็นหลักๆฮะ
ครับเดี๋ยวทีนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึงปัจจัยเสริมนะครับที่ทำให้
ครับผม
ซึ่งทำให้ตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างดีนะครับนอกจากในลักษณะของการ ที่มีการ ฟื้นตัวนะครับหรือ recovery แล้วด้วยเนี่ยครับมันก็จะเป็น เข้าไปสู่ธีมในการลงทุนในแง่ของการลงทุนในหุ้นในกลุ่มวัฏจักรนะครับที่มีการฟื้นตัวด้วยนะครับอันนั้นเป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับ แล้วก็ประกอบกับปัจจัยเสริมอีกส่วนหนึ่งก็คือภายใต้สภาวะที่ธนาคารกลางของสหพันธ์ของโลกหลาย ๆ ที่ครับมีการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนะครับแล้วก็มีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาที่เรียกว่า
ครับ
QE เนี่ยมันจะทำให้เงินของค่าเงินของสกุลนะครับโดยเฉพาะเงินสกุลดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงนะครับจะสนับสนุนทำให้ค่าเงินในตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นนะครับก็จะเป็นการ
อืมครับผม
support ทำให้เกิดกระแสเงินเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเกิดใหม่ด้วยนะครับ
ครับ ครับผมทีนี้มาพูดถึงการจับพอร์ตการลงทุนครับผมครับ
สรุปกลยุทธ์ของเราเนี่ย พยายามที่จะเน้นไปที่นอกเหนือจากในแง่ของธีมในแง่ของการ recovery แล้วเนี่ยครับก็อยากจะเน้นในที่คุณหุ้นในคุณภาพและก็เติบโตในตลาดเกิดใหม่นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่จะสามารถที่จะ
ครับ อืมครับผม
support การเติบโตได้ค่อนข้างดีครับ
ครับผมครับแล้วแนะนำช่วยในเรื่องของการจับพอร์ตลงทุนให้กับทางด้านคุณผู้ชมหน่อยครับ
ครับในส่วนของการจัดพอร์ตการลงทุนในปีนี้นะครับ
ครับผม
ทาง MFC มีความเห็นว่าเราควรจะเน้นน้ำหนักของการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยนะครับเพื่อสร้างเสถียรภาพนะครับในแง่ผลตอบแทนที่ดีใน ใน การอย่างน้อยในปีนี้นะครับแล้วก็จะมองต่อเนื่องไปอีกสัก2 ถึง 3 ปีข้างหน้า
ครับ
นะครับโดยที่อยากให้เน้นลงทุนในหุ้นนะครับเป็นสัดส่วนตามระดับความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้นะครับสาเหตุหลักเพราะว่าดอกเบี้ยนี่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำ
ครับผม
นะครับก็เลยจะทำให้การลงทุนในตราสารหนี้หรือพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยอาจจะมี ผลที่ไม่ได้น่าพอใจนะครับ ก็เลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เน้นการลงทุนใน ส่วนของตราสารทุนมากขึ้นนะครับถ้าเกิดท่านรับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับแล้วก็ลงทุนแต่สามารถลงทุนระยะยาวได้ 1-3 ปีเนี่ยแนะนำให้ลงทุน ในน้ำหนักประมาณ 20-30% นะครับ ในตราสารทุนนะครับเปอร์เซ็นต์ที่เหลืออาจจะเป็นตราสารหนี้นะครับที่มีอายุของตราสารเนี่ยไม่ยาวมากนะครับ
ครับผม
ในขณะที่ถ้าท่านสามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างเยอะนะครับและมีระยะเวลาในการลงทุน ยาวนานนิดหนึ่งนะครับอาจจะสัก 1-3 ปีเช่นกันเนี่ยอยากให้เน้นลงทุนในหุ้นประมาณสัก 60-70% นะครับ
ครับ
เพื่อได้รับผลตอบแทนที่ดีครับ
ครับผมครับมาถึงของบลจ. MFC กันบ้างนะครับตอนนี้มีกองทุนประเภทไหนบ้างครับที่เรามาจะแนะนำให้กับทางด้านคุณผู้ชมครับ
ครับในส่วนของบลจ. MFC เนี่ยครับเราก็ มีการนำเสนอนะครับกองทุนโดยเฉพาะกองทุนรวมต่างประเทศนะครับ
ครับผม
หลายกองทุนนะครับแต่ด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะครับเดี๋ยวผมขอคัดสรรมาประมาณ3กองทุนที่มาเรียนนำเสนอนะครับ
ได้ครับอธิบายได้เลยครับผมครับ
ครับผมกองแรกนะครับจะเป็นกองทุน MFC Emerging Market
อืมครับ
Equity นะครับก็จะเป็น ตัว เน้นลงทุนในหุ้นในตลาดเกิดใหม่นะครับซึ่งจะเป็นกองทุนหลักนะครับ ที่ไปฟีดเข้านี่จะเป็นของ Baillie Gifford นะครับ ซึ่งมี performance เนี่ยที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับแล้วก็มีกลยุทธ์ในการลงทุนนะครับที่จะเน้นการลงทุนระยะยาวนะครับในหุ้นที่เติบโตโดยเขามีความเชื่อว่าถ้าสามารถลงทุนในหุ้นที่เขาคัดเลือกมานะครับซึ่งมีการเติบโตที่จะสามารถทำให้ผลประกอบการนะครับเพิ่มขึ้น 100% ใน 5 ปีนะครับและระยะเวลาในการลงทุนของกองนี่ก็คือเฉลี่ยแล้ว 5 ปีขึ้นไปนะครับก็จะทำ performance ได้ ประมาณ 100% เป็นอย่างน้อยนะครับในระยะเวลา 5 ปีนะครับอันนี้คือกองแรกนะครับที่เรียนนำเสนอ
ครับผม
ส่วนอีกกองหนึ่งจะเป็นกอง เน้นเกี่ยวกับทางหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับแต่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีลักษณะของการเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะครับซึ่งเป็นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดกลางนะครับไม่ใช่เทคโนโลยีขนาดใหญ่ นะครับซึ่งลักษณะของการลงทุนเนี่ยเราใช้กอง Master Fund เป็นกอง BlackRock Next Generation Technology นะครับ
ครับ
จะเน้นลงในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีที่มีความสามารถในการเติบโตนะครับในแง่ของผลประกอบการหรือที่เราเรียกกันง่ายๆว่าตัวผลประกอบการต่อหนึ่งหน่วยหุ้นนะครับ EPS เนี่ย
ครับผม ครับ
จะมี EPS growth เฉลี่ยนะครับ ณระดับของตัวกองอยู่ที่ 40-50% นะครับก็จะเป็นตัวที่มีการเติบโตที่ค่อนข้างจะสูงนะครับแล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงค่อนข้างจะดีนะครับเนื่องจากว่ากองนี้นี่เราลงทุนอยู่ในหุ้นประมาณ
อืม ครับผม ครับ อืม
120-130 ตัวครับเฉลี่ยต่อตัวก็จะมีน้ำหนักแค่ประมาณ
ครับผม
1% กว่าๆสำหรับตัวที่มีน้ำหนักเยอะๆน้ำหนักน้อยๆนี่ก็จะต่ำกว่า
ครับ
1% นะครับ
ครับผมครับ
และเป็นกองที่เติบโตได้ค่อนข้างจะดีนะครับ
ครับผมครับดูเหมือนว่าบจ. MFC จะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในกองทุนหุ้นมากเป็นพิเศษแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะ ลงทุนแบบอาจจะชอบแบบความเสี่ยงต่ำๆแล้วไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้นี่มีกองทุนไหนมาแนะนำบ้างหรือเปล่าครับผม
ครับในส่วนของตราสารหนี้นะครับ
ครับ
ทางบจ. MFC อยากจะแนะนำกองทุนที่เรียกว่าตัวSmart Plus นะครับตัว Smart Plus ของ
ครับ ผม
MFC เองเนี่ยเน้นลงทุนผสมนะครับอยู่ในทั้งอยู่ในตราสารหนี้ไทยนะครับแล้วก็ตราสารหนี้ต่างประเทศ
ครับ
นะครับ ซึ่งในส่วนของตราสารหนี้ไทยนี่ก็จะเป็นตราสารหนี้ในระดับ investment grade นะครับแล้วก็
อืมครับผม
มีอายุของตราสาร ประมาณสักช่วงประมาณสักไม่เกิน3ปีนะครับ
ครับ
น้ำหนักอยู่การลงทุนประมาณสัก 30% นะครับอีกประมาณ 70% เนี่ยเราจะเน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับโดยเป็นตราสารหนี้ประเทศจีน สาเหตุหลักที่เรา สนใจการลงทุนในประเทศจีนเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่มีตลาดของตราสารหนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะครับแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับส่วน 70% นี้เราฟีดเข้ากองทุนหลักตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับ ของจีนบริหารโดย BlackRock นะครับซึ่งมี ผลการดำเนินงานดีเยี่ยมนะครับเป็นกอง Morningstar 5 ดาวเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับผม
ครับผม
ครับคุณชามุตรุ่งแสงมนูญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกองทุนต่างประเทศบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน MFC จำกัดมหาชน